สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ท่านผู้ชมทางบ้านทุกทุกท่านเลยนะคะวันนี้เนาะค่ะกมาพบกับช่องป้าต๋อยคนมีเซ้นเนาะค่ะ วันนี้นะคะป้าต๋อยก็มาอยู่ที่ศาลปู่ฤาษีตาไฟค่ะ มาอยู่ที่ศาลปู่ฤาษีตาไฟเนาะค่ะเนาะ มาเดินทางมากับทางช่องมาวินค่ะ วันนี้มาตามต่อขอโชคลาภเนาะค่ะเนาะกับศาลปู่ฤาษีตาไฟ ซึ่งบ่ได้มาหาปู่โดนแล้วเนาะค่ะกะมื้อนี้ก็คือ เป็นมื้อสันวันดีล่ะค่ะ ที่มาขอโชคขอลาภช่วงเข้าพรรษาเนาะค่ะ เข้าพรรษามาหาปู่ฤาษีตาไฟมาขอแนวทางเนาะค่ะเนาะมาหาแนวทางไปฝากไปตอน เอฟ ซี ทางบ้าน ผู้เพิ่นอยู่ไกลเนาะค่ะเนาะบางท่านเพิ่นก็อยู่ต่างประเทศ ในประเทศก็จริงแต่ว่าอยู่ไกลบ่สามารถเดินทางมาได้เนาะค่ะเนาะก็ป้าต๋อยก็มาเป็นสะพานบุญเนาะค่ะก็เอมี่ เอฟ ซี เพิ่นเม่นมาอยู่ดอกค่ะว่าป้าต๋อยไม่ได้ไปปู่ฤาษีตาไฟนานแล้วนะ ไปตามปู่ฤาษีตาไฟให้แน่ของงวดนี่ งวดวันที่หนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะคะก็เลยมื้อนี้ก็เลยชวนกันมาเนาะค่ะ แต่ว่าก็เทิงย้านฝนตกท่านผู้ชมมื้อนี้ก็อากาศครึมๆเขาว่าพายุสิเข้าเนาะค่ะ ก็เลยชวนช่องมาวินมาซ้ำฝนบ่ทันได้ลงเนาะค่ะเนาะแต่ว่าครึมอยู่ลมครึมคือฝนสิตกเนาะค่ะก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ มาขอโชคขอลาภมาหาแนวทาง ไปฝากไปตอน เอฟ ซี ทางบ้าน ซึ่งกับปู่ฤาษีตาไฟนี่ถ้าท่านผู้ชมได้เบิ่งคลิปที่ผ่านมาเนาะค่ะเนาะคลิปที่ตั้งแต่เริ่มต้นที่ผ่านมา เลขปู่ฤาษีตาไฟนี่เลขยักษ์ใหญ่ก็แม่นเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นเลขยักษ์ใหญ่เลขถ้วยแก้วบ่ว่าเป็นเลขธูปเลขเซียมซีเนาะค่ะก็สังเกตเอาเนาะค่ะก็ป้าต๋อยมากะเพื่อมาหาแนวทางเนาะค่ะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะก็มาตามต่อขอโชคลาภเนาะค่ะเนาะแต่ละหม่องแต่ละบ่อนตามศาลตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะก็อย่าลืมด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องป้าต๋อยคนมีเซ้นกับพร้อมกับทีมงานทุกๆท่านนำเด้อค่ะกะมื้อนี้ก็เดี๋ยวเข้าไปด้านในกันเนาะค่ะเนาะเข้าไปด้านในไปจุดธูปบอกกล่าว ขอโชคลาภกับปู่ฤาษีตาไฟไปค่ะ ค่ะ นี่เนาะค่ะ มาหอดมาถึงตอนนี้อยู่ที่ศาลปู่ฤาษีตาไฟนะคะ เนาะค่ะ ปู่ฤาษีตาไฟเพิ่นเพิ่นนั่งยิ้มเปื่อยๆอยู่เพิ่นว่าเพิ่นรู้ว่าลูกหลานสิมาหาเพิ่นเพิ่นก็เลยยิ้มต้อนรับเนาะค่ะเนาะสาธุเด้อปู่ฤาษีตาไฟผู้ศักดิ์สิทธิ์ผู้หูแก้วตาทิพย์ มื้อนี้ช่องป้าต๋อย คนมีเส้นกะได้มาขอโชคขอลาภเนาะค่ะเนาะ กะขอเปิดโชคเปิดดวง ให้กับ เอฟ ซี ทางบ้านให้เพิ่นได้โชคได้ลาภ ให้เพิ่นได้สามโตตรงๆ ของงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่เด้อปู่เด้อ เพิ่นนั่งยิ้มเปื่อยๆอยู่ค่ะท่านผู้ชม ปู่ฤาษีตาไฟเป็นเพิ่นก็ใจดีเนาะค่ะ ก็เพิ่นดูแลปกปักรักษาลูกบ้านลูกหลานชาวบ้านชาวช่อง อยู่แถวนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม ให้อยู่เย็นเป็นสุขตลอดมาเนาะค่ะ ผู้ใดสิไปไสไปค้าขายบ่ไปหาเงินหาทองกรุงเทพกรุงไทย กลับมาขอมาบอกกล่าวเพิ่นเนาะค่ะเนาะกับปู่ฤาษีตาไฟ นี่เนาะค่ะกับบรรยากาศรอบๆท่านผู้ชมเอ้ยเบิ่งเอา อากาศครึ้มค่ะ วันนี้ครึ้มครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ นี่เนาะค่ะบริเวณรอบๆเอ้า โอ้ยนึกว่าเห็ดปวกเนี่ย นึกว่าเห็ดปวกท่านผู้ชมเอ้ยนี่ บานอยู่สองสามดอกนี่ ตรง ป้าต๋อยนึกว่าเห็ดปวกคันแม่นเห็ดปวกสิพาเก็บไปแกงเลย เนาะค่ะบริเวณรอบๆศาลปู่ หน้าศาลปู่ก็เป็นหนองน้ำใหญ่เนาะค่ะบรรยากาศดีลมพัดมาเย็นสวยสวย บริเวณรอบๆนะคะ บรรยากาศก็มื้อนี้บ่มีแดดดอกค่ะท่านผู้ชม กับสถานที่ ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้นะคะบริเวณกว้างขวางเนาะค่ะท่านผู้ชมนะมาวินเพิ่นก็กำลังเปิดกล่องอยู่เนาะค่ะเนาะ ก็ ไปเนาะค่ะเข้าไปเบิ่งด้านในกันแต่ว่าหน้านี้หน้าเห็ดออกเด้อค่ะท่านผู้ชม ป้าต๋อยก็นึกว่าเห็ดปวกอยู่ตรงนี้เนาะค่ะ นี่ ตะกี้ก็ หม้องนี้ก็เป็นป่าอยู่เด้อค่ะท่านผู้ชมบัดทีนี้ ชาวบ้านเพิ่นก็มาเอารถไถมาดันออก ดันให้กว้างเนาะค่ะ อืมเบิ่งงาไม้หักใส่หลังคาท่านงาไม้หักใส่หลังคาปู่ฤาษีตาไฟเนาะค่ะ อืมมาฮอดมาถึงแล้วเนาะค่ะเนาะ อันนี้เอออันนี้ อันนี้เขาเอิ้นตะไคร่น้ำเฟิร์นเนาะค่ะคันหน้าฝนคันหน้าฝนก็สีเขียว แต่ว่าคันหน้าแล้งก็สิแห้งเนาะค่ะ แห้งเป็นเป็นสีดำสีเทาๆ แต่ว่าคันถูกฝนนี่คือจั่งเพิ่นนี่ถูกฝนน่ะเป็นเขียวๆเป็นคือจั่งพรมเลยท่านผู้ชม เหมือนพรมที่ปู แต่ว่ายางก็นุ่มๆตีนเด้นุ่มตีนอีกต่างหากนี่ เป็นคือพรมเลย นี่ มันเป็นเฟิร์นเนาะค่ะเนาะนี่ เป็นเฟิร์นถูกฝนนี่เขียว แต่ว่าหน้าแล้งนี่บ่ได้เพิ่นบ่ได้กินน้ำกินในเพิ่นก็สิเหี่ยวลงเปลี่ยนสีเนาะค่ะ
ด้านหน้านี้ก็เป็นเฟิร์นนะครับ เป็นคือจังกำมะหยี่สีเขียว
อืม
ย่างหนุ่มด้วยนะครับ
อืมนุ่มนุ่มนุ่มอืมนี่เนาะค่ะท่านผู้ชม กับศาลปู่ฤาษีตาไฟเนาะค่ะเนาะเพิ่นยิ้มเปื่อยๆอยู่ยิ้ม
ไป
เพิ่นรู้ว่าลูกหลานสิมาหา
จะได้ปัดกวาดจังน้อยนะครับทำความสะอาดจังน้อยจะได้นำดอกไม้ธูปเทียนมาสักการะกราบไหว้นะครับท่านผู้ชมปู่ฤาษีตาไฟ
ค่ะ อืมแต่ว่าห้างอีหยังมัน เป็นห้างอีหยังอยู่ข้างบนนี่ด้านบนนี่นี่เนาะค่ะ เป็นตอตอตุ่มบ่เฮ้ยอิหยังคือห้างแมงอีหยังที่แรกนึกว่าเป็นห้างตอบ่แม่นห้างตอ
ไปนะครับท่านผู้ชมไปเตรียมสิ่งของมากราบไหว้บอกกล่าวท่านก่อนนะครับ
เนาะค่ะ ไปค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีอีกรอบนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
เอฟ ซี ทางบ้านทุกทุกท่านนะครับ
ค่ะ สวัสดีทั้งสองช่องเลยนะคะ ช่องมาวิน channel ป้าต๋อยคนมีเซ้นส์สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ
ครับวันนี้นะครับท่านผู้ชมทางผมกับป้าต๋อยก็ได้เดินทางมาหาปู่ฤาษีตาไฟนะครับเพื่อมาขอพึ่งบุญบารมีท่านนะครับโชคลาภเลขเด็ดนะครับในวันที่หนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับท่านผู้ชมวันนี้อากาศเป็นใจมากครับไม่ร้อนนะครับไม่ร้อนอากาศฟ้ามืดมัวครึ้มคล้ายฝนจะตกแต่ยังไม่ตกนะครับยังไม่ตกคิดว่าพายุนะครับน่าจะเข้านะครับท่านผู้ชมที่ผมดูและติดตามพยากรณ์อากาศทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับคงจะประมาณยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด เดือนนี้นะครับ คิดว่าพายุจะเข้าไม่รู้จะถึงแถวบ้านผมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ทางอื่นก็มีท่วมบ้างแล้วนะครับแถว ทางอีสานตอนบนแถวภาคเหนือหรือภาคใต้นะครับและภาคภาคกลางเป็นบางจังหวัดนะครับท่านผู้ชม ก็ เอากำลังใจช่วยนะครับ เอฟ ซี ที่อยู่แถบบริเวณที่ที่มีน้ำท่วมนะครับท่านผู้ชมแต่ทางบ้านผมนี้ พื้นนาไร่นาก็ยังแห้งอยู่นะครับยังไม่มีน้ำนะครับยังไม่มีน้ำอยู่ใน ในไร่ในนาเลยนะครับท่านผู้ชม อ่ะไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวมือนี้นะครับผมกับป้าต้อยกับสิได้นำนะครับ สิ่งของมาสักการะกราบไหว้ถวายให้กับ ปู่ฤาษีตาไฟแล้วก็ขอโชคลาภเลขเด็ดน้ำเพิ่นนั่นเนาะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับ นำไปฝากไปตอน เอฟ ซี ทางบ้านนะครับ คือบางท่านนะครับก็อยู่ไกลไม่มีโอกาสได้มาผมก็อาสานะครับเป็นสะพานบุญนะครับผมกับป้าต้อย เป็นสะพานบุญ นะครับส่งไปให้กับเอฟ
แม่นค่ะ
ซี ทางบ้านสุขุทุกคนนะครับ
แต่ว่ามี เอฟ ซี เพิ่นเม้นมาเนาะค่ะเนาะว่า ไอ้ป้าต๋อยคือบ่ได้ไปหาปู่ฤาษีตาไฟโดนแล้ว
แมน
เออเพิ่นคิดฮอดปู่เพิ่น
เออ
เลยว่าให้ป้าต๋อยมาป้าต๋อยเลยชวนมาวินมาเนาะค่ะ
ครับ ครับผม
ค่ะ ว่าบ่เห็นมาโดนบ่เห็นลงคลิปของปู่ฤาษีตาไฟ
ก็ วันนี้ก็มา มาหอดมาถึงแล้วปูเด้ออ่าจังได๋กะ เบิ่ง เลข ที่ว่าอ่าลูกสิมาขอนำปูนี่แหละลูกหลานสิมาขอ เลขธูปอยู่ในกล่องนี่เด้อปูให้พิจารณาเบิ่งให้ลูกให้หลานเด้อปูเด้อ มื้อนี้ก็สิมาขอสองอย่างก็คือเซียมซีกับเลขธูปเด้อปูให้ปูพิจารณาโลดเด้อปูเอ้ย อ่าว่าเลขธูปอยู่ในกล่องที่ ผู้ขาไว้ตั้งไว้ ตัวใดมันไปตรงกับเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง ของงวดวันที่หนึ่งกันยายนนี่ปูก็พิจารณาดีดออกมาให้ลูกให้หลานโลดเด้อลูกหลานก็สิได้จุดเบิ่งว่ามันเป็นเลขตัวใด เอาให้แตกสามตัวเลยเด้อปูเด้อ
มาวินจุดเทียนก่อน
เอาให้แตกสามตัวเลย
หืม ยุงน่ะมิ่ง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 มาใส่หู
อืม ยุ่งเอียงก็คือ
แต่ว่าข่อยย้านฝนตกอยู่นี่ฟ้าวถ่ายคลิป
ยุ่ง ยุ่งยังคือดังมิ่งมิ่งสั่น
ยุงมันบิน
ยุ่งถือระฆังนำตอนมิ่ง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 
ยุงบิน เล่นดังคือวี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  บ่ได้มาโดนก็มาฮอดมาถึงปู่แล้วเด้อ มาขอเพิ่งบุญบารมีมาขอเลขเด็ดนำปู่ได้งวดนี่ ปู่โปรดภัยให้ลูกให้หลานเด้อที่ เพื่อสิได้ไปฝาก เอฟ ซี ผู้เพิ่นอยู่ไกล เอาลม สาธุเด้อปู่เด้อ
จบนะครับ จุดแล้วก็ดับเทียน
แต่ว่าทางนั้นมืดมืดมามืดมา ตกก็ตกโลดบ่ย้านดอกฝนน่ะ
อยู่ใต้ฟ้าจะกลัวอะไรกับฝน ตกมาตัวจังสิใส่ ใส่ไห้ใส่หน้าเขาน้ำสมบูรณ์ เขาก็งาม มาท่านผู้ชมมาเตรียม อธิษฐานกราบไหว้บอกกล่าวปู่ฤาษีตาไฟไปพร้อมๆกันนะครับ
สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุสาธุสาธุเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวดาอารักษ์ที่ปกปักรักษา แม่นางธรณี พร้อมด้วยเจ้าที่เจ้าฐาน และ ปู่ฤาษีตาไฟผู้ศักดิ์สิทธิ์ปู่ฤาษีตาไฟผู้มีตบะอันแรงกล้าปู่ฤาษีตาไฟผู้มีหูแก้วตาทิพย์ผู้มีความเมตตา มื้อนี้ลูกหลานช่องมาวิน Channel พร้อมด้วยป้าต๋อยป้าต๋อย Channel ก็ได้เดินทาง มาสักการะกราบไหว้เพื่อมาขอเพิงบุญบารมีปู่ฤาษีตาไฟผู้มีความเมตตาต่อลูกต่อหลานทุกครั้งที่ลูกหลานเดินทางมาถึง อ่ากับ ให้ ของติดไม้ติดมือคือ อ่ารางวัลเลขท้าย รางวัลที่หนึ่งปู่เคยให้โชคให้ลาภบ่อยครั้งมื้อนี้วันนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าลูกหลาน มาหาปู่ในครั้งนี้มื้อนี้เพื่อหาแนวทางเพื่อเป็นสะพานบุญเชื่อมไปกับ เอฟ ซี ทั่วโลกที่กำลังรอชมรอติดตามอยู่ในขณะนี้ให้เพิ่นได้โชคได้ลาภเด้อปู่เด้อ ให้ได้สามโตตรงๆมื้อนี้ลูกหลานก็สิขอเสี่ยงทายเลขธูปและ เลขเซียมซีให้ปู่ จับและดีดออกมาให้เราเด้อปู่เด้อตรงที่เลขธูป อ่าว่าไปตรงกับเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งตัวใดก็ขอให้ปู่นี่ดีดหยิบออกมาให้ให้ลูกให้หลานเราเด้อปู่เด้อให้ได้สามตัวเน้นๆตรงๆปังๆโลดเด้อปู่เอ้ยสา
สาธุสาธุสาธุเด้อปู่ มาโปรดมาผาย มาขอเลขเด็ดได้ปู่งวดนี่
สาธุ อ่ะปู่ ก็ดีมากดีหลานนะเด้อถูกต้องถูกต้อง ตรงกับเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง
เฮ้ยเวียน
มาทำอยู่นะ
เย็บ มีความรู้สึกว่าเย็บ
อ่ะ
เห็นแล้วค่ะ หยิบออกมาแล้วเนาะค่ะสามโตตรงๆเนี่ยปู่เพิ่นให้ตัวนี้เนาะค่ะ
อ่า อ่านึกจุดเลยนะครับ
เป็นเงินเป็นทองเลยเนี่ย
สาธุ
สีแดง มาบินเขย่าเซียมซีเพราะว่าป้าต๋อยเป็นคนหยิบเลขธูปมานำกัน แบ่งหน้าที่
นะครับเดี๋ยวขอเขย่าเซียมซีนะครับ
แต่ว่าข้อยเห็นยุงกัดอยู่เจ้าให้ข้อยตบบ่ <laughs> ไปละ
ขออนุญาตจะ
ยุงตัวน้อยๆแต่ว่ากัดคัน
ขออนุญาตจะตบขอเรียกตบก่อนละหนึ่งสองสามสี่ห้า
ว่าสิตบยุงให้มาวินเพิ่นฟ้าวตบเลยท่านผู้ชม
บ่ได้กินข่อยดอกเนาะสิมาต่อยเพิ่นสิมาหลอดตบหน้าแดนข่อยเนาะสาธุเอาเด้อปู่เด้อเบิ่งให้ลูกให้หลานเด้อสิเข้าโตใดออกโตใดตรงกับเลขท้ายแล้ววันที่หนึ่งหรือว่าเลขท้ายลอตเตอรี่สองโตปู่อ่าเห็นว่าตรงมันสิไปออกตัวนี้ละปู่ก็จัดการหยิบออกมาให้ลูกให้หลานเลยเด้อปู่เด้อสาธุ
หืมออกมาแล้วนะคะหมายแรกค่ะ
อ่ะ หมายแรกครับ
หมายเลขศูนย์
หมายเลขศูนย์นะครับ
ศูนย์เนาะค่ะ
หมายแรกนะครับสาธุ
หมายที่สองหมายเลขเก้า
หมายเลขเก้า
หมายเลขเก้า
หมายที่สองหมายเลขเก้า
หมายที่สามหมายที่สามออกมาแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม หมายเลขห้าศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้านะครับ
หรือศูนย์หกห้า
ตามนั้นนะครับสำหรับตัวเลขก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ สาธุเด้อปู่เอ้ย
สาธุ
ศูนย์เก้าห้าหรือว่าศูนย์หกห้าเนาะค่ะท่านผู้ชมมันหมานปังปัง
ตอนนี้เด็กถูกกำลังใหม่ได้สองตัวนะครับกำลังไหม้อ่าไหม้ได้สองตัวแต่เห็นเลขเจ็ดขึ้นแล้วนะครับตัวแรกตัวที่สองยังไหม้ไม่หมดตัวที่สองยังไหม้ไม่หมดนะครับ
เลขทูป บ่รู้ว่าตัวใดเนาะค่ะตัวที่สอง แต่ว่านี้วิน แต่เก่าแต่ก่อนเนาะที่มานั่นไปเบิ่งข้างหลังศาลปู่ไป
อืม ยังยังว่าเดี๋ยวไปดู
เอ่อบ่ทันได้ไปเบิ่งเนาะ
เดี๋ยวพา เอฟ ซี ไปดูด้านหลังแล้วค่อยมาดูเลขธูปนะครับ
ค่ะ
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
แม่นค่ะ ไปค่ะ
ไปนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ ไปเนาะค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งบริเวณรอบๆ แล้วก็ไปเบิ่งด้านหลังศาลปู่นำเนาะค่ะท่านผู้ชม
เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูด้านหลังก่อนนะครับ
เพราะว่าระหว่างรอเลขธูปเนาะค่ะ เลขธูปไหม้ยังไม่หมดนะคะ ไปค่ะ
ด้านหลังก็จะเป็น
ฮะโอ๊ยตกใจหมดลมมา ลมมาลมแรง ลมเริ่มแห้งขึ้นเรื่อยๆเนาะค่ะ
นี่เราก็อยู่สูงมาก
อืมมาโหลด มาเลยนะคะพายุ เดี๋ยวไปเบิ่งด้านหลังศาลปู่เนาะค่ะเนาะว่ามีหยังบ่
โอ้เป็นตาเห็ดออกที่แต่ที่ทางหลัง
เออ นี่เนาะค่ะ ด้านหลังศาลปู่คือสิพา เอฟ ซี ไปเก็บเห็ดก่อนฮะ
เจอเห็ดอะไรอยู่
เอาเฮ้ย
เห็ดคือออกที่สูงแต่ยายต่อย
เอามาวินเห็ดกินบ่ได้เด้นี่
อันบอก
เห็ดกินไม่ได้นะคะ อุ้ยมีตัวเลขพร้อมท่านผู้ชม
เอาใส่
เอาเห็นเป็นตัวเลข เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใส่โอ้นั่นบอก
เดี๋ยวสิซูมซูมให้เบิ่งก่อน
โอ้ท่านผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยท่านผู้ชมแปลกมากเลย คือจังตัวเลขแท้แม่นบ่
แม่
เดี๋ยวให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่ง
คล้ายๆเป็นตัวเลข
เอานี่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 เนาะค่ะท่านผู้ชม
ท่านผู้ชม
เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ
อืมน่าจะเป็นหนึ่งศูนย์เก้าหรือหนึ่งศูนย์สี่นะครับเลขสี่คล้ายๆเลขเก้าเลยยายต่อยนี่
เอาแปลกมาก หึ หนึ่งศูนย์เก้าหรือว่าหนึ่งศูนย์สี่
แมน
อืมอุ้ยยายวินโตอยู่ข้างล่างก็เป็นเลขเจ็ดแท้
เออข้างล่างก็คล้ายๆเป็นเลขเจ็ด
เออนี่เนาะค่ะท่านผู้ชมเอาเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยมือข่อยบ่นิ่งแท้ว่ะ
แมนยายต่อย หนึ่งศูนย์สี่ข้างล่าง
นี่นะคะ
ข้างข้างล่างนี่คล้ายๆเลขเจ็ดนะครับ
มีหนึ่งมีศูนย์มีสี่หรือหนึ่งศูนย์เก้านะคะแต่ว่าด้านล่างเป็นเลขเจ็ด
อืม อ่ะสำหรับตัวเลขก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าแปลกมากเลย
ก็ส่องให้ท่านผู้ชมดูว่า
เออ
เห็นเหมือนผมไหมแปลกมากนะนะไม่ใช่ต่อยเนาะเลขเห็ดขึ้น
อืม เออคือจั่งมี
เห็ดเกิดที่ต้นไม้แบบนี้มันคล้ายๆเป็นตัวเลขนะครับอย่างที่จังมันเป็นเชื้อราไหม
คือจั่งเป็น ขีดๆเนาะ เออ โอ้ เออๆเป็นเชื้อรา
เออ เชื้อราแต่ว่ามันเป็นตัวเลขหรือว่า
อืมเนาะค่ะท่านผู้ชม
ปู่ฤาษีเพิ่นสิให้เลขอยู่
มีหนึ่ง มีศูนย์ มีสี่ หรือว่าหนึ่งศูนย์เก้า
ตรงนี้ ตรงนี้คล้ายๆหน้าคนจะต่อยขันเบื้องทางนี่
ไหน
นี่นี่
อืม
นี่ไหมนี่ไหมคล้ายๆหน้านี่ครับท่านผู้ชมเห็นไหมนี่คล้ายหน้าคนนะครับเป็นโน่นๆขึ้น
มาวินว่าคือจั่งหน้าคน เออเนาะ เหมือนหน้าคนโผล่ท่านผู้ชม อืม คล้ายๆหน้าคน นี่ โอ้แปลกมากเลยท่านผู้ชมเห็ดมาขึ้นขึ้นอยู่บักสูงหนึ่งมันที่นี่
ไปแล้วครับ ก็ส่องให้ท่านผู้ชมดูแล้วนะครับ
อยู่กลางต้นไม้เลยแต่ว่าเห็ดอันนี้กินบ่ได้
ว่าใดเป็นเป็นเห็ดอีหยังบ่
อืม
กล้ากินดอก
เอานี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวสิส่องให้เบิ่งโดนๆแน่เพิ่นว่าเทียบางคนเพิ่นเบิ่งบ่ทันเนาะค่ะ แต่ว่าแปลกมากเลย เลขขึ้นอยู่เห็ดเนาะค่ะ มีหนึ่งมีศูนย์มีเก้าหรือว่าหนึ่งศูนย์สี่แต่ข้างล่างเป็นเจ็ดนะคะ
ด้านหลังครับ
ข้างล่างมีเจ็ดนำ ก็เท่ากับว่ามีหนึ่งมีศูนย์มีสี่มีเจ็ดนะคะ
ต้น ถึงพันห้า
ค่ะสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องก็มาหาแนวทางเนาะค่ะเนาะ จู่ๆมาเห็นเลขขึ้น ค่ะ
บวกให้หน่อยเนาะ
ก็สิประมาณนี้มาวินเพิ่นว่าเพิ่นเห็นเห็ดอีกแล้ว หน้านี่เนาะค่ะเห็ดออกเนาะค่ะท่านผู้ชม หน้านี่เห็ดออกก็สิเห็นเห็ดอยู่ตามจุดต่างๆแต่ละหม่องแต่ละบ่อน เผลอๆข่อยสิพา เอฟ ซี หาอั่น
ที่ต่อย
บ่บ่แม่นบ่แม่นเห็ดปวกไก่น้อยคือมันดอกใหญ่กว่านี้อยู่
ไม่ใช่เห็ดกินได้นะครับเป็นเห็ดเบื่อ
เห็ดที่กินไม่ได้นะคะตรงนี้ แต่ว่าข้างหลังศาลนี่ หลังศาลนี่มักสิออกเห็ดปวกเด้เฮ้ย อุ๊ย ยีวินได้ยินเสียงหยังบ่ ตกมาจากต้นไม้ต้นนั้น นี่มันหมากไม้บักแต่บ่คือบักหยัง โอ้ยท่านผู้ชม
ก็ค่าก็ค่า
แม่นหมู่เพิ่นมาเก็บเห็ดบ่ สงสัยหมู่เพิ่นมาเก็บเห็ด
ตัวเลขครับท่านผู้ชมใหญ่แมงมุมว่า
มีบ่เห็นบ่ ถ้าเพิ่นสิให้ก็เห็นคันเพิ่นบ่ให้ก็คือบ่เห็น
ใครเป็นตัวเลขด้วย
อืมแต่ว่าข้อยเห็นเป็นเลขเก้าว่ะ
เลขเก้า
เป็นเลขเก้า
บัดนี้ มันมีเลขเจ็ดนั่นเด้
นี่เนาะค่ะป้าต๋อยเห็นเป็นเลขเก้าเนาะค่ะ
เป็นเจ็ด เจ็ดอยู่ด้านบนแล้วก็ตัวล่างนี่ก็เป็นเจ็ดแต่คล้ายๆมันเป็นเลขสามด้วย เจ็ดสามเก้าหรือเปล่าหรือว่าเจ็ดเจ็ด
อืม
เก้า เจ็ดสามเก้าหรือเจ็ดเจ็ดเก้านะครับท่านผู้ชมที่ผมเห็น
ด้านบนหม้องใดเห็นเลขเจ็ดเดี๋ยวนะไปเบิ่งก่อน
โน่นด้านบนโน้นนะครับ
อ๋อ
ตรงนู้นนะครับเลขเจ็ด
อ๋อ นี่เนาะค่ะท่านผู้ชมอ๋อ
ตัวนี้ก็เป็นเลขเจ็ดแต่มันมีหยักๆนี้คล้ายๆเลขสาม
อืม
แล้วก็มีเก้าตรงนี้นะครับ
เอาเป็นว่ามีเลขเจ็ดมีสามมีเก้า
ตรงนี้จะเป็นศูนย์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ
อืม
ตรงนี้เป็นศูนย์หรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ที่แน่ๆที่ผมเห็นตรงนี้ก็คือเจ็ด เจ็ด แต่เจ็ดเนี่ยมันมันหักเป็นคือเลขสาม นะครับ
อืม
ฉีกออกเป็นมี เป็นคล้ายๆเลขสามแล้วก็มาเก้า หรือว่าท่านผู้ชมเห็นตัวไหนก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ อันนี้คือด้านหลังศาลเลขยักษ์ใหญ่เนาะค่ะท่านผู้ชม
ด้านนี้นะครับ
เลขยักษ์ใหญ่ที่ขึ้นอยู่ข้างหลังศาลปู่ฤาษีตาไฟ นะคะไปค่ะ มีเจ็ดมีสามมีเก้า
ไป ไปดูเลขธูปก่อนนะครับท่านผู้ชมน่าจะไหม้หมดแล้วนะครับ
แต่ว่าด้านหลังศาลนี่ก็คือเป็นป่าเห็ดเด้ท่านผู้ชม เห็ดออก เนี่ย แต่ว่าคันมาตอนกลางคืนก็เป็นตาย้านคือกัน หลอนเลยล่ะ แต่กลางเว็นก็บ่กล้าเข้าเนาะค่ะท่านผู้ชมเพราะว่า ยุงก็หลายบ่ได้ใส่เสื้อแขนยาวมา แต่ว่าดีนะที่มีลม ลมๆจั่งซี้ก็ย้านอย่างเดียวคือต้นไม้ใหญ่ง่าไม้หักเนาะค่ะ แต่ละหม้องแต่ละบ่อนนี่ง่า ง่าไม้ง่าไหลก็หักลง อุ๊ย นาย เว้าบ่ทันได้ขาดคำ เว้าบ่ทันได้ขาดคำกำลังสิย่างออกไป ง่าไม้หล่นกิ่งไม้หล่นใส่หลังคา อุ๊ยท่านผู้ชม ขนาดมาตอนกลางวันนะคะท่านผู้ชม ฮะ เจ็ดเจ็ดสาม อุ้ยท่านผู้ชมปังแท้แน่นอน มาวินมาเบิ่งเลขธูปกิ่งไม้หักใส่หลังคา
ฟังแน่ครับท่านผู้ชมสาธุสามตัวตรงๆนะปู
อ่ะปังปังเด้ อ ปู่ฤาษีตาไฟลูกหลานมาก ขอเพิ่งบุญบารมีนำปู่เด้อมาหาปู่มาขอโชคขอลาภเด้อปู่เอ้ย ไปเนาะค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปเนาะค่ะเนาะ
ได้แล้วครับเจ็ดเจ็ดสามนะครับโอเคนะครับตามนั้น
เลขธูปนะคะ เลขธูปเนาะค่ะท่านผู้ชม เลขธูป อืม เลขธูปของงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะคะ เจ็ดเจ็ดสาม เจ็ดเจ็ดสาม เจ็ดกับหนึ่งพี่น้องกันเนาะค่ะท่านผู้ชม อืมปังแท้แน่นอนเลยท่านผู้ชม กับปู่ฤาษีตาไฟงวดนี่มาหาโชคหาลาภมาขอเลขเด็ดมาหาแนวทางไปฝาก เอฟ ซี ทางบ้าน ตัวนี้เด้อปู่เอ้ยให้เขา เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามโตตรงๆเลยเด้อปู่เอ้ย ค่ะสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องก็มา ทายเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ ค่ะตามนั้นเนาะค่ะ ขอให้โชคโชคดีเด้อหมู่เจ้าโชคดีลำลำรวยๆกัน สุขุสุคนผู้กำลังเบิ่งคลิป ป้าต๋อยอยู่ขณะนี้ก็ขอให้ได้โชคได้ลาภให้ถืกรางวัลที่หนึ่งเลยเด้อ นี่เนาะค่ะกับปู่ฤาษีตาไฟ มาขอโชคขอลาภปู่เพิ่นก็ให้แล้วปังๆเด้อปู่เอ้ย ลูกหลานมาขอโชคขอลาภ ปู่ฤาษีตาไฟหูแก้วตาทิพย์ปู่ให้แล้วลูกหลานก็สิได้ลากลับ เนาะค่ะ ปู่เพิ่นยิ้มเปื่อยๆอยู่ ให้ลูกให้หลานให้โชคลาภลูกหลานแล้ว ลูกหลานก็สิได้ลากลับเด้อปู่เด้อ ค่ะ สิประมาณนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยว สิลาปู่กลับได้อวันที่นี่ ค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องทางทีมงานป้าต๋อยคนมีเซ้น แล้วก็ทีมงานทุกๆท่านเนาะค่ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำกับมื้อนี้วันนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านโชคดี นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนให้ถืกเลขถืกเบอร์รางวัลที่หนึ่งเลยเด้อสำหรับมื้อนี้ป้าต๋อยก็สิขอลาไปก่อนไว้พ้อกันคลิปหน้า อี พี หน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ